รถมีอาการโคลงเวลาเลี้ยวตูดส่ายสะบัดขึ้นเนินลงเนินหรือตกหลุมมีเสียงดังกับ HONDA Civic FB อาการของ HONDA Civic FB มีอาการคือเวลาเลี้ยวมีอาการโคลงตูดส่ายสะบัดเวลาขึ้นเนินลงเนินหรือว่าตกหลุมมักจะมีเสียงดังไปดูกันครับว่ามีลูกหมากตัวไหนที่ทำการเปลี่ยนบ้าง
แล้วคราวนี้บูทมันเสีย ตัวนี้ บูทตัวนี้มันเสียแต่ตัวนี้
ครับ
เลยถอดออกมาเปลี่ยนตัวนี้
เขาเปลี่ยนตัวฟ้าๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่ามันคือตัวอะไรนะพี่
อาร์มปรับองศา
อาปากองศา เขาที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยอย่างที่เขาจะเปลี่ยนจะมีบริเวณด้านหลังคือตรงนี้จุดเดียวใช่ไหมครับหรือว่าทั้งสองอันเลย
สองข้างเลยครับ
อ๋อทั้งสองข้างเลยไอตัวเนี้ยไอสองตัวเนี้ยคือเปลี่ยนมาเลยพร้อมพร้อมกันหมด
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ของเขานี่เป็นรถแต่งมาครับส่วนใหญ่อ๋อเป็นรถแต่ง
เป็นรถแต่งรถรถรถโหลดครับ
อ๋อรถโหลด
เขาโหลดเตี้ยมาใส่เป็นสกัดโหลดมาเป็นสกัดโหลด
รถ อืม รถโหลดนี่ถ้าเราเอามาใส่เนี่ยมันจะต่างกับรถธรรมดาไหมพี่
ก็อันนี้ตัวเนี้ยมันไว้สำหรับรถโหลดอยู่แล้วเพราะรถโหลดพอโหลดปุ๊บล้อมันจะแบะออก
ครับ
ต้องเลยต้องใส่ปรับองศาให้มันปรับเริ่มเข้ามา
อืม แล้วตอนนี้ก็เหลือ เหลือใส่บูทป่ะครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
อันนี้เขาต้องไปตั้งศูนย์ด้วยไหมครับ
ต้องตั้งครับ
ต้องตั้งสั่งอาอันนี้ก็รอแค่ตั้งศูนย์อย่างเดียว
ครับผม
หลังจากที่เราทำการใส่อะไหล่รถยนต์เข้าไปแล้วกระบวนการต่อไปเป็นกระบวนการของการตั้งศูนย์ครับไปดูกันว่าจะเป็นไง
ข้างหน้าให้ติดบวก เพื่อให้มัน balance กัน เพราะว่ามันเป็นรถขับหน้ามันจะไม่ค่อย มันจะไม่ให้ล้อมันแบบเขาเรียกอะไรเกิดอาการ oversteer เยอะมันก็เลยทำให้ติดลบเอาไว้เนี่ยข้างนี้มันจะติดลบ camber จะติดลบ หนึ่งจุดห้า แล้ว ตัว หน้าเนี้ยเป็นศูนย์แบบล้อมันตั้งตรงแต่ข้างหลังก็เป็นศูนย์ก็คือเวลาเราเข้าโค้งเนี่ย
ครับ
ท้ายจะได้เกาะโค้ง เพราะว่าออกแบบมาอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นรถโหลดอะไรเงี้ยหรือเราอยากให้มันเกาะโค้งมากขึ้นแล้วก็ปรับมุม camber ให้มันติดลบนิดนึง แต่การที่มุม camber ติดลบสิ่งที่ตามมาก็คือกินยางกินยางด้านใน
ยางด้านใน
เราก็ต้องยอมได้อย่างเสียอย่างเหมือนรถเป็นรถแข่งนะล้อมันจะติดลบเยอะๆที่เขาบอกอ่ะ
ใช่
เออบางทีเขามาปรับว่าไอ้สนามนั้นโค้งซ้ายเยอะสนามนี้โค้งขวาเยอะอะไรเงี้ยก็มาไล่ปรับได้
ถ้าเราไปขับในช่วงแรกครับใน feeling การรู้สึกของเราเนี่ยถ้าขับในครั้งแรกนะครับเราจะรู้สึกแบบแข็งๆเหมือนกระด้างแล้วก็ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แต่พอหลังจากที่เราทำการซ่อมหรือว่ารีวิวเสร็จแล้วเนี่ย แล้วลองไปขับดู moment การขับหรือว่า feeling จะเป็นไงเราลองไปถามช่างดูครับ ตอนเอาไป test รถครั้งแรกกับตอนเนี้ยต่างกันไหมพี่หรือว่าตอนนี้ยังยังหาไม่เจอ
ต่างครับเพราะว่าตอนแรกมาไอตัวหลังบูชมันขาดเยอะแล้วบูชมันหลุดออกจากปลอกพี่ ดังชัดเจนเลย ตอนนี้มาลองดูว่ามันหนึบแล้วมันมีเสียงไหมครับ เพราะรถลูกค้าโหลดมาค่อนข้างหนึบหนึบอยู่แล้ว อาจจะมีแค่กระด้างนิดนึง แค่นั้นเองแต่ปัญหาหลักๆที่เข้ามาคือเสียงด้านหลัง
อืม
เงียบ
เงียบอันนี้คือเงียบกิ๊บ
ใช่ แต่รถ feel พวกนี้มันจะค่อนข้างกระด้างนิดนึง
อืม
เพราะว่ามันต้องโหลด เพื่อให้หนึบในการเกาะถนน เอารถมันเขาความเครื่องนะความเร็วรถมันใช้ความเร็วสูง ช่วงล่างเลยคล้ายๆรถแข่งเลยรถแข่ง แต่ว่าเวลาเราใช้ความเร็วอะรถมันจะนิ่ง นะครับช้าอาจจะรู้สึกว่ามันแข็งมันกระด้างนะ แต่เวลาเราใช้ความเร็วมันจะมันจะหนึบนะพี่
ผมนั่งผมก็รู้สึกนิ่มนะแต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่าช่วงแรกเป็นไงว่าผมยังไม่ได้ไปลองเลยไงแต่ถ้าตอนนี้ผมก็รู้สึกนิ่ม
แน่น รู้สึกว่าแน่นเลยแหละเพราะว่าตอนมามันตูดมันสายเลยแหละสะบัด แต่เบรกนี่คือรู้สึกเลยว่าตูดมันเป๋เลยแหละ